ใส่ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
Dobra, już nie baw się w skromność.
Tak, jestem okej, jestem dobry, jestem w zajebistej formie.
สวยงามมากเลยค่ะ สวยมาก อุ้ยดอกไม้ ดอกไม้สวยมาก ดูค่ะ ตามไหล่เขาแล้วก็มันตัดกับ กับไหล่เขาตรงเนี้ยสวยมากเลย สวยมาก อยากนั่งตรงนี้เลยค่ะ <laughs> อยากนั่งดูแบบวิวสวยๆ แล้วก็ดอกไม้ ลมลมพัดสวยๆ น่าเดินเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ย น่านั่งด้วย ดูค่ะ ดูบรรยากาศสวยๆไปด้วยกัน สวยงามมากเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อ ดูค่ะ คนเยอะด้วยวันนี้ค่ะ เดินเดินลงกระกระแทกนิดนึงนะคะ ค่อยๆเดินลง เพราะถือกล้องด้วย เดินเดินเร็วไม่ได้ <laughs> ดูค่ะ ดูบรรยากาศ สวยมาก ดูเลยค่ะ ดูเลย สวย ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ กับพี่นี่จาก Krua Thai Jai Swiss ค่ะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะกระจะย้อนนิดนึงไป มาเดินทางนี้ดีกว่า ไม่เดินลงบันไดค่ะ ทางเดินเขาสวยค่ะ เดินง่ายด้วย ดูค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกัน ภูเขาลูกนี้สวยมาก โอ้ย ไม่รู้คนที่นี่เขาทำไมเขาเด็ดดอกไม้ ไม่รู้คนไม่ใช่คนประเทศนี้ค่ะ ดอกไม้สวยๆก็ไปเด็ดเนาะเจ้าก็ได้ เออ
พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลพาขึ้นเขาค่ะ
ค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ สวยมากเลย ดูค่ะ ข้างบน คนกำลังจะเดินลงมาจากข้างบน สวยมาก ถอยถอยก่อน มีคนเดินมาไม่ใส่เสื้อ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาเอาเขาพัก <laughs> เขาหยุดพัก เลี่ยงหลีกเลี่ยงก่อน ไปได้แล้วค่ะ เลี่ยงเลี่ยงมาทางนี้ ดูค่ะบรรยากาศฝั่งนี้ก็สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ชมความงามของธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ เราจะเดินลงแบบข้างล่างมันจะมันจะชันนิดนึงค่ะ มันจะชันนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนะ
Anna, probier mal nur ein Schritt. Ja, das ist cool.
เดินไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ หนทางนี้ยังอีกอุ้ยแสดงว่า ไม่ดีใช่ไหมคะเนี่ย เมื่อกี้เขาบอก เครือข่ายบอกว่าสัญญาณไม่ได้เชื่อมต่อ
นี่จะให้จะให้
ภูเขาสูงค่ะก็เลยยากหน่อย
ให้ความเป็นดอกไม้
แต่ดอกไม้สวยมาก ดูค่ะดอกไม้สวยมาก
เสียงใครเสียงเสียงป่าจ๊อบขึ้นมาแล้วเหรอ
ดูค่ะ สวยมากเลย
อืมกินแบบถ่ายตรงนี้ยังเกิดราคา
ดูดอกไม้ สวยงามมากเลยค่ะ อุ้ยบรรยากาศสุดสุดยอดเลยค่ะ สวยงามมาก ใช่ค่ะ